สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมจะมาสรุปการ์ดจอ NVIDIA ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อวานให้ได้ฟังกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ GeForce RTX นะเปิดตัวออกมาทั้งหมด 3 รุ่น รุ่นใหญ่สุดก็คือ GeForce RTX 2080 Ti รุ่นกลางนะครับ GeForce RTX 2080 แล้วก็รุ่นเล็กสุดนะครับ GeForce RTX 2070 จะสังเกตว่ามันเปลี่ยนชื่อรุ่นจาก GeForce GTX เป็น GeForce RTX นะครับเจ้าตัว GeForce RTX ตัวนี้นะครับใช้ชิปกราฟิกรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า NVIDIA Turing นะครับ NVIDIA Turing มีฟีเจอร์ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย เรามาดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ฟีเจอร์แรกกันก่อนเลยนะครับก็คือการทำ Ray Tracing แบบ Real Time ในเกมนะครับ Ray Tracing คืออะไรเอาให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือพวกแสงและเงาในเกมมันจะดูสวยงามขึ้นนะครับอย่างเช่น พื้นน้ำนะครับกระจกแว่นตาหรือว่าแบบเกราะของตัวละครที่มันเป็นเงาเงาอะไรแบบนี้ มันจะดูสวยงามอลังการมากขึ้นอย่างเช่น ในวิดีโอตัวอย่างของ NVIDIA อันนี้ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันเต็มก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอไปดูได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวละครเต้นนะครับดูอลังการมากนะครับ โอเค นอกจาก Ray Tracing แบบ Real Time แล้วนะครับเขาก็ยังมีฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ AI เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ AI ในที่นี้นอกจากที่ว่ามันจะทำแบบว่าแก้ภาพเบลอทำภาพให้ชัดขึ้นทำนู่นทำนี่วิเคราะห์อะไรต่างๆนานานะครับ มันยังสามารถเอามาใช้ในเกมได้ด้วยนะครับ ตอนนี้การ์ดมันพร้อมแล้ว รอผู้พัฒนาเกมเขียนดึงฟีเจอร์ AI ในการ์ดออกมาใช้แค่นั้นนะครับ แล้วถามว่าการ์ดมาแล้วอะมีเกมที่รองรับฟีเจอร์พวก Ray Tracing พวก AI พวกนี้แล้วหรือยังนะครับ มีแล้วครับ NVIDIA เข้าชูโรงมาเลย 3 เกมนะครับ ก็คือ Battlefield Tomb Raider แล้วก็ Metro นะครับ ก็คือถ้าการ์ดออกมาเกมออกมา ก็สามารถเปิดฟีเจอร์เล่นได้แล้วนะครับ ซึ่งฟีเจอร์รวมๆที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งหมดว่าไม่เป็น Ray Tracing เป็น AI อะไรพวกเนี้ยเขาเรียกฟีเจอร์ชุดนี้ว่า RTX นะครับ ต่อมาถ้าใครอยากจะดูความอลังการของเกมพวกนี้นะครับ เข้าไปดูใน Channel NVIDIA GeForce ได้ ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ได้เล่นไอ้3เกมนี้อยากจะเล่นเกมอื่น มีเกมไหนที่จะ support RTX ในอนาคตบ้างนะครับ ในงานเปิดตัวเขามีlist นี้มาให้ครับ ตามนี้เลย มาดูกันดีกว่ามีเกมอะไรบ้างที่เราเล่นกันประจำ PUBG นะครับ Ark Final Fantasy Hitman อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะรองรับ RTX ในอนาคตวันนี้คือวันแรกที่มันเปิดตัวก็ยังมีเกมรองรับแล้วขนาดนี้นะครับ ต่อไปก็น่าจะมีมากขึ้นไปอีกนะ หวังว่าคงไม่หายไปแบบ PhysX นะฮะ PhysX ไอที่ว่าคำนวณฟิสิกส์ทั้งหลายของ NVIDIA นะครับ ต่อมาฟีเจอร์ใหม่ๆไปแล้ว ฟีเจอร์เก่าๆเขาก็ยังไม่เอาไปทิ้งที่ไหนนะครับเขาก็ยังใส่มาเหมือนเดิม อย่างเช่น Shadow Play G-Sync HDR DirectX 12 อะไรพวกนี้ที่เราใช้กันเป็นประจำในการ์ดรุ่นเก่า 10 ซีรีส์ 9 ซีรีส์กันอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ เรามาดูที่ตัวการ์ดกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นจากรุ่นใหญ่สุดเลยก็คือ RTX 2080 Ti นะครับ NVIDIA เขาเปลี่ยนดีไซน์ชุดระบายความร้อนใหม่จากดีไซน์เดิมที่เป็นพัดลม blower นะครับเหมือนพัดลมแอร์แล้วก็ดูดลมร้อนเป่าออกทางด้านหลังเคสนะครับก็คือเป่าทางช่องต่อจอนั่นแหละนะครับเปลี่ยนเป็นพัดลม 2 ตัวนะครับพัดลมแบบปกตินึกถึงการ์ด non reference อย่าง non reference non founder สรุปเรียกอะไรวะ <laughs> การ์ดที่เป็นแบบพวก ASUS Strix Gigabyte WindForce อะไรแบบเนี้ยนะครับ เป็นสไตล์เดียวกันพัดลมแบบนั้นนะครับ ก็คือเป่าลมร้อนวนในเคสนั่นเองนะครับ ขั้วต่อไฟนะครับ เจ้าตัว RTX 2080 Ti เนี่ยจะใช้ขั้วต่อไฟ8บวก8 pin นะครับ ตัวการ์ดกินไฟอยู่ที่ 260 วัตต์นะครับ การ์ดยาว 10.5 นิ้วใช้สล็อต 2 สล็อตนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนของชิปกราฟิกกันบ้างว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ มี CUDA core ทั้งหมด 4,352 core นะครับ ในส่วนของ RAM นะมีความจุ 11 GB ชนิด GDDR6 นะครับ ยังไม่ใช่ HBM2 HBM3 อะไรที่ลือกันก่อนหน้านี้นะครับ เป็น GDDR6 นะครับ ต่อมาสุดท้ายต่อมาแล้วสุดท้ายนะครับ ราคาของเจ้าตัว RTX 2080 Ti นะครับอยู่ที่ 1,199 เหรียญ อันนี้คือราคานอกราคาในเว็บ NVIDIA เลยนะครับ ราคาไทยเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ แปลงหน่วยเงินออกมาอยู่ที่ 39,000 ก็คือประมาณ 40,000 นั่นเองนะครับ ต่อมามาดูรุ่นกลางกันบ้างก็คือ GeForce RTX 2080 นะครับ ดีไซน์ก็เหมือนรุ่นพี่เลย 2080 Ti เป็นพัดลม 2 ตัวเป็น Open Air เหมือนเดิมนะครับขั้วต่อไฟจะลดลงมาเป็น6บวก8 pin นะครับ การกินไฟก็ลดลงเช่นกันเหลือที่ 225 วัตต์ แต่ความยาวการ์ดก็ยังเหมือนเดิมก็คือ 10.5 นิ้ว 2 สล็อตเหมือนเดิมนะครับ ชิปกราฟิกนะครับ มี CUDA core อยู่ที่ 2,944 core แรมจะลดลงเหลือที่8 GB เป็นชนิด GDDR6 เหมือนเดิม ราคาก็ลดลงเช่นกันเหลือที่ 799 เหรียญหรือแปลงเป็นเงินไทยก็คือ 26,000 นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นรุ่นเล็กสุดณขณะนี้นะครับก็คือ GeForce RTX 2070 ดีไซน์เหมือนเดิม การ์ดเล็กลงขั้วต่อไฟเปลี่ยนที่นะครับมาอยู่ด้านหลังการ์ด ถ้าจะดูการ์ดรุ่นพี่จะเห็นว่าขั้วต่อไฟมันอยู่ด้านบนเหมือนการ์ดจอปกติทั่วไปนะครับแต่เจ้าตัว GeForce 2070 ตัวนี้ GeForce RTX 2070 ตัวนี้ขั้วต่อไฟจะอยู่ทางด้านหลังของตัวการ์ดนั่นเองนะครับ สั้นลง ใช่ มันสั้นลงเหลือ 9 นิ้วนะ แต่ก็ยังใช้ 2 สล็อตเหมือนเดิม การกินไฟก็น้อยลงเหลือที่ 175 วัตต์ ก็ให้เหตุผลดีสำหรับขั้วต่อไฟ 8 pin อันเดียวนะครับ ส่วนของชิปกราฟิกนะครับ CUDA core อยู่ที่ 2,304 แรม8 กิกเท่ากับตัว 2080 นะครับ เป็น GDDR6 เหมือนกัน แต่ราคานะครับ 599 เหรียญแปลงเป็นเงินไทย 19,000 หรือประมาณ 20,000 นั่นเอง ต่อมานะครับสิ่งที่การ์ดทั้ง 3 ตัวมีเหมือนกันนะครับก็คือขั้วต่อจอภาพนะครับ เจ้าการ์ดตัวนี้มี Display Port ให้ทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ 2 พอร์ตเป็นแบบปกติกับอีก 1 พอร์ตที่เป็นพอร์ตแบบพิเศษก็คือ สามารถส่งภาพความละเอียด 8K ที่ refresh rate 60 Hz ได้ผ่าน Display Port พอร์ตนี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับ 8K มันล้ำกว่า 4K ไปแล้วนะครับ กับอีกหนึ่งพอร์ตเป็น USB Type C ที่ใช้ชื่อพอร์ตว่า Virtual Link นะครับ พอร์ตนี้สำหรับนักเล่น VR ทั้งหลายครับ ใครที่เล่น VR จะรู้ดีว่ามันต้องต่อสาย USB ต่อสาย power ต่อนู่นต่อนี่เยอะแยะมาก ซึ่งมันรำคาญเวลาเราจะเล่นถูกต้องไหม แต่เจ้าพอร์ตตัวนี้เป็น Type C นะครับ เสียบกลับด้านได้ เราเอา headset VR ไอ้แว่น VR ของเราเนี่ยเสียบเข้าไปพอร์ตเดียวทุกอย่างจบผ่านพอร์ตนี้นะครับ ไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยากเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วถ้าใครบอกว่าการ์ดจอตัวเดียวมันยังแรงไม่พอนะครับสำหรับ 1080 1080 อะไรล่ะ 2080 กับ 2080 Ti นะครับเขาก็ยังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า NVLink มาให้ด้วยหรือว่า SLI เดิมที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละนะครับ ใช้ได้แค่ 2 รุ่นเท่านั้นคือ 2080 กับ 2080 Ti ก็คือเอาการ์ดมาลิงก์ทำงานร่วมกัน 2 ใบนะครับ ได้แค่ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบไม่ได้นะครับ เจ้าตัว Bridge NVLink นะครับขายอยู่ที่ 79.99 เหรียญหรือแปลงเป็นเงินไทยก็คือมา 2,600 บาทนะครับ ส่วนใครบอกว่าฟังแล้ว โอ้โห การ์ดเก่ากูพังเลยอยากได้ทันทีนะครับ เขามีให้ pre-order แล้วฟังพี่นีโอบอกว่า
NVIDIA Thailand ก็จะประกาศ Pre-order ไปกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเตรียม Pre-order เลยนะครับกับ3 partner หลักของ NVIDIA นะครับ เจ้าแรกนะครับคือ JB นะครับ เจ้าที่ 2 คือ Advice นะครับ เจ้าที่ 3 คือ IT City นะครับ ติดตามได้ทั้ง3เว็บไซต์นะครับ กับทั้งหมด 6 แบรนด์ในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้ราคากลางจะประกาศช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวรอดูรอ pre-order ได้เลยนะครับสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของ RTX ซีรีส์ใหม่ซีรีส์Family ของเรานะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ก็ย้ำนะครับขอ
ตามนั้นครับสำหรับใครที่อยากได้ RTX นะครับ ราคาที่ผมมาให้ดูนะคือเป็นราคานอกแปลงหน่วยเงินเฉยๆ ราคาไทยติดตามจริงๆ วันนี้แหละเช้านะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/leftheaven หรือว่าทาง Channel YouTube นี้นะครับ แดงปลาสวรรค์ลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลย แล้วก็รายการสดทาง Twitch นะครับ twitch.tv/leftheaven follow กันไว้ได้ Subscribe ได้ยิ่งดี ติดตามกันไว้นะครับไลฟ์มันก็จะแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไป activate Windows ก่อนละ สวัสดีครับ